จาก อี พี ที่แล้วที่เราได้พบกับผลการจับกลุ่มสุดอลังการของพี่พีท อี พี นี้มาพบกับการปฏิบัติการช่วงวิกฤตที่ แอล เอ ที่พี่พีทได้มีส่วนร่วม ก่อนอื่นเรามาพบกับผู้สนับสนุนของเราก่อนเวเลอร์ พี เอ็กซ์ ร้านค้าสุดเท่มีหมวกเท่ๆมีเสื้อเท่ทุกคนซื้อแล้วในวันนี้
เวเลอร์ พี เอ็กซ์ จากเวเลอร์ แทคติคอล
ผมทราบเพราะว่าแบบในช่วง สิบ ปีที่พี่อยู่ในสมรภูมิ
ครับ
อยู่ในวงการการเป็นตำรวจ แอล เอ พี ดี เนี่ยครับพี่
ครับ
มันก็มีแบบ major event มีเหตุการณ์ใหญ่
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ที่พี่ได้มีส่วนร่วมเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นการก่อจลาจลครั้งหนึ่งกับเป็นภัยพิบัติเป็น
ใช่ครับ
disaster
ใช่ครับใช่
ให้พี่พีทเล่าประสบการณ์ในส่วนของ เหตุการณ์ใหญ่ๆครั้งนี้ครับเอาเป็นที่จลาจลก่อนได้พี่มันมัน
ครับ จลาจลครับ
มันเป็นจลาจล
Riot Riot
riot มันมันเกิดจากอะไรพี่
the Great ครับ แอล เอ แอล เอ Riot เนี่ยฮะหนึ่งเก้าเก้าสองเนี่ย มันเกิดมาจาก มันเขาเขาเผาเมืองทุกทั้งเมืองเลยนะโดนเผาไฟไหม้หมดเลยอะ
อืม
แบบ คนเขาแบบไม่พอใจเผาเมืองแล้วมีจลาจลวุ่นวายมันเกิดมาจาก
อืม
เคสตำรวจที่นู่น มีเขาจับผู้ร้ายคนหนึ่งชื่อรอดนี่คิง
รถได้คิง
รอดนี่คิง ตำรวจสี่ห้าคน ผิวผิวขาวไปจับรอดนี่คิง
โอ้
แต่ตอนจับเนี่ยเขาต่อสู้พอต่อสู้ปุ๊บเขาใช้กระบอง baton เนี่ยฟาด
อืม
ฟาดรู้สึกห้าสิบหกครั้งเนี่ยห้าสิบหก
โอ้โห
หกสิบครั้งอะ เอาสมอบ
ครับ
คราวนี้มันมันถ่ายภาพมันถ่ายถ่ายลงข่าว
เป็นอืม
คนก็ไม่พอใจ คนไม่พอใจเนี่ยเขาก็เลยเอาเรื่องตำรวจ ตำรวจสี่คนนี้ก็เลยขึ้นศาลถูกฟ้องร้องขึ้นศาล แต่ที่มันเกิดขึ้นรายละเอียดก็คือเก้า หนึ่งเก้าเก้าสองเนี่ย ขึ้นศาลแล้วเนี่ยลูกขุน ตัดสิน ตำรวจไม่ผิด
อื
เพราะทำหน้าที่
ม ครับ
คนธรรมดาถ้าจะมาสู้ทำไมถึงนั่นแต่เขาหาว่าทำเกินเหตุเพราะมันตีเยอะ
ครับ อืม
แต่ ถ้าเกิดเล่าละเอียดมันจะนานพูดง่ายๆว่า คนผิวสีไม่พอใจเพราะว่ารอดนี่คิงเป็นคนผิวสี
ครับ
พวกผิวสีพวกแก๊งเริ่มเผาเมือง
อืม
เผาเมืองแบบทั้งเมืองเลยฮะไหม้ไปหมดเลย
ถูก อืม
ช่วงนั้นนะน้องจะเคยได้ยินพวกเกาหลีเขาจะมีธุรกิจเยอะ
ครับ
ที่แอล เอ เขาถึงต้องเอาปืนของเขาอะซื้อปืนมาแล้วขึ้นมาบน บนดาดฟ้าบน บนธุรกิจเจ้าของธุรกิจเขาจะขึ้นมาข้างบนบนเพดานเลยแล้วก็ จะป้องปกป้อง
ทรัพย์สินของเขา
ศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพราะไม่งั้น ร้านเขาโดนเผาแน่
อืม
ฮะ
ไม่ใช่แค่ riot ธรรมดาแบบมี looting ด้วยมีปล้นสะดมมีอะไรด้วย
ใช่ ใช่ looting ก็เยอะ
ครับอืม
ฮะปล้นจี้ก็เยอะ ตอนนั้นผมยังทำอยู่เริ่มทำอยู่นั่นละ ยังทำสปิลฮะฮะเขาบอกทุกคน
ตอนนั้นพี่อยู่ในสปิล ครับอืม
เปลี่ยนเครื่องแบบ เอาชุดแต่ง แต่งชุดเครื่องแบบให้หมดเลย ผมยาวก็ต้องแต่ง บังคับให้หมด
การการเข้าใจผิด
เข้าใจผิดเขากลัวว่าตำรวจจะมายิง
ครับ อืม
เราเลยต้องเครื่องแบบ แต่ผมไม่ได้ทำสายตรวจนะฮะ ผมไปทำอะไรรู้ไหม ผมไปทำเฝ้าธนาคาร
เข้าธนาคาร
<laughs> เฝ้าธนาคารฮะ
อืม
ธนาคารที่ไม่ไหม้เนี่ย เราจะไปเฝ้า ไอ้ไอ้วอลเราจะไปดูว่า
อ่า ตัวตู้เซฟ
ตู้เซฟ
ครับ
กลัวว่าพวกแก๊งจะเข้ามาทุบ
อือหือ
เราก็แต่งาน คือไม่วุ่นวายอะไรมาก เราก็เฝ้าธนาคาร
อือหือ
ผมก็โอเคเฝ้าธนาคารก็โอเค กันไม่ให้มันมาระเบิด
ครับ
ระเบิดธนาคารแล้วเอาเงินครับ
โอ้ผมว่าเป็น job สำคัญ เพราะว่า
<laughs> ครับ
นั่นคือ resource เนาะนั่นคือแหล่งที่มาของส่วนที่เป็นการก่อจลาจลเนี่ยผมมองว่าเขายังไงเขาต้องการเงิน
ครับ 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 ใช่
ซื้ออาวุธ เลี้ยงกองกำลังซื้อข้าวซื้อน้ำเพราะฉะนั้นการที่เขาจะ
ใช่ครับ
looting การที่เขาจะปล้นสะดมตามธนาคารเนี่ยเป็นเป้าหมายอยู่แล้ว
ครับ
การที่พี่พีทได้มีโอกาสได้ไป คุ้มครองตัวทรัพย์สินพวกนี้ประโยชน์แรกเลยได้ปกป้องสินทรัพย์ได้ปกป้องทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนั่นแหละ
ครับ ครับผม
อันดับที่สองคือการที่จะสกัดกั้นไม่ให้กองกำลังที่จอก่อจลาจลอยู่เนี่ยขยายตัวเข้มแข็งขึ้นผมว่าเป็นจ็อบที่สำคัญมากๆแล้วมันจบ
ครับ ครับผม ครับ
ใช้เวลานานยังไงไหมพี่
ผมได้ ผมจำได้เป็นเดือนฮะ เป็นเดือนกว่าจะจบครับ
เป็นเดือน
แล้วก็เหตุการณ์ที่สองก็คือ
disaster
disaster ก็คือเอ่อ earthquake Northridge earthquake ฮะ
เป็นแผ่นดินไหวเป็น earthquake อืมครับ
หนึ่งเก้าเก้าสี่เนี่ย earthquake ฮะ
ตอนนั้นอยู่ที่ทีม
อยู่ในหน่วยเนี่ยไม่ไม่ไม่สปิลก็เอ่อ
ยาเสพติด
ยาเสพติดเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปช่วย ประชาชน เพราะว่าตอนนั้นอะผมจำได้เลย
ครับ
ทุกคนทำงานทุกวันไม่มีวันหยุด แล้วทำงาน สิบสอง ชั่วโมง เขาเรียก mobilize จะมี
อืม
A and B watch คือแทนที่จะทำแปดว่าเอ่อห้าวันหยุด สอง วันหรือ หรือทำแปดชั่วโมง คุณทำสิบสอง ชั่วโมง แล้วคุณกลับไปนอน คุณกลับมาอีก คุณทำงานอีก
มีแค่ผัด A กับผัด B สลับกัน
ถูกต้อง แค่นั้น แค่นั้น ทุกคนทำแล้วไม่มีวันหยุด วันหยุด cancel หมด
ครับ
ต้องทำจำได้ฮะ ก็ไปช่วยคนที่แบบจำได้ไหมฮะ ตอนนั้นแผ่นดินไหวเนี่ย ไอ้ถนนหนทางพังหมด
อืม
ไม่หมดนะฮะ แต่มีบางเหบางแห่งเนี่ยทรุดไปเลย แล้วตึกเนี่ย หลายตึกเนี่ยถล่ม ก็เป็น disaster ที่ เหมือนกับประเทศอื่นนะฮะ ที่เกิดเรื่อง เราเจ้าหน้าที่เราก็ต้องเข้าไปช่วย คนที่
ครับค้นหาผู้เสียชีวิตค้นหาคนที่รอดเสียรอดชีวิตครับ
ติดอยู่ใน ถูกต้อง ใช่ครับครับ อะไรเงี้ยฮะ ซึ่งบางบางแห่งเนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่ในเมือง มันอาจจะอยู่บนเขาหรืออะไรเงี้ย
ครับ
เพราะพวกคนรวยเขาอยู่บนเขาเยอะ
อืม
ตึกเขาก็บ้านเขาก็ถล่มลงมา แล้วถล่มไม่อย่างเดียวมันถล่มแล้วมันสไลด์ลงไป
โอ้
ฮะ อันเนี้ยเราก็ต้องไป search ไปค้นฮะ
ครับ
มันเยอะมากงานนั้นมันตอนนั้นเหนื่อยครับผม
อืม
ครับผม นั่นคือ เอ่อ เอ่ออะไรกัน Big the Big Earthquake ที่แอล
ครับ
เอ ซึ่ง เจ็ดจุดหก หรือ หกจุดเจ็ด แต่ผมไม่แน่ใจ
โอ้โห
เพราะมันนานแล้วนะฮะ
ครับ
เยอะหนักอะฮะ เจ็ดจุดหก มากกว่า คิดว่า
พอแบบพอเผชิญกับสาธารณภัยแรงๆแบบเนี้ยระบบสาธารณสุขระบบของการบริการภาครัฐมันก็ต้องแบบ collapse
ครับหมดครับเยอะเป็นเรื่องใหญ่ครับเป็นเรื่องใหญ่ครับ
อืม ก็เป็นบทบาทของตำรวจนี่แหละที่จะต้องรักษาเสถียรภาพนั้นไว้โอ้โห
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่ก็อยู่ในเกมนั้นด้วย
เกมนั้นด้วยครับสองสองเหตุการณ์ในในใน
ครับ
แอล เอ เนาะ
ครับ
ฮะ
สิบปี กับอาชญากรกว่าพันชีวิตเฉพาะหน่วยยาเสพติดห้าร้อยสี่สิบเจ็ดคน
ครับ
แล้วก็ได้ช่วยเหลือในวิกฤตที่เป็นวิกฤตใหญ่ๆอีกสองเหตุการณ์
ครับ
นั่นคือสิบปีในชีวิตตำรวจของพี่พีทผมว่านี่คือประสบการณ์ที่แบบมหาศาลแหละซึ่งประสบการณ์ก้อนเนี้ยอันมหึมาเนี่ยมันจะอยู่แค่ที่ตัวพี่พีท คงไม่ได้มันจะต้องได้รับการถ่ายทอด
ครับ ครับ
ต้องสร้าง ยอดตำรวจอีกหลายคนมาช่วยงานให้เป็นแบบ ก๊อปปี้พี่พีทเนี่ยแหละไปช่วยคนอื่นอีก การที่จะก๊อปปี้พี่พีทได้หลายๆพีทขึ้นมาอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่อย่างน้อยที่สุดประสบการณ์ของพี่พีทจะถูกถ่ายทอดจุดนั้นก็คือการที่ต้องขยับตัวไปทำหน้าที่เป็นครูฝึก
ใช่ครับ
จากเป็นนักเรียนที่ แอล เอ พี ดี ผ่านมาสิบปีเข้าไปสู่เป็นครูฝึกที่นั่น
ครับ ครับผม
เป็นไงครับกับการที่ย้อนกลับไปในรั้วของโรงเรียนฝึกแล้วทำหน้าที่ใหม่